การนั่งสมาธิมีประโยชน์หลายอย่าง เช่น ทำให้เรารู้สึกสดชื่น ทำให้เราจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน ทำให้เรารอบรู้และใจเย็นมากขึ้น รวมทั้งช่วยให้เรารับมือกับโลกที่ท่วมท้นไปด้วยข้อมูลและการสื่อสาร แต่ถ้าคุณต้องการตัวอย่างในแวดวงธุรกิจเพื่อที่จะหาเหตุผลมารองรับในการนั่งสมาธิแล้วก็ ผมบอกได้แค่ว่ามันช่วยให้คุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น ปรากฏว่านี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่การนั่งสมาธิสอนเรา และเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรียนรู้ยากที่สุดด้วย เมื่อผมนั่งสมาธิในตอนเช้า โดยปล่อยให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย ในขณะที่หายใจออกแต่ละครั้ง ความกังวลต่างๆก็หายไป สมองของผมว่างเปล่าอย่างแท้จริง และปราศจากเรื่องที่ผมเคยกังวลก่อนจะนั่งสมาธิ ทุกอย่างหายไปหมด ยกเว้นลมหายใจ ร่างกายของผมรู้สึกดี และผมก็ได้พบกับความสงบ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเวลา 4 วินาที 4 seconds 4 วินาที นี่คือเวลาที่คุณต้องใช้เพื่อสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จ เขียนโดย Peter Bregman